หนังสือเล่มนี้นะครับ ไม่ได้สอนให้คุณเปลี่ยนชีวิตใน 7 วันครับ แต่มันชวนให้คุณหยุดทำร้ายตัวเองแบบไม่รู้ตัว ผ่านนิสัยเล็กๆ วันละข้อเท่านั้นเองครับ ผมเขียนเล่มนี้ครับ ในตอนที่ใจแบบเขาเรียกว่าอ่อนล้าเนี่ย แต่มันก็ยังอยากฟื้นอยู่นะ ตอนที่รู้สึกว่าชีวิตกำลังวนลูปเหนื่อยง่าย แล้วก็ไม่มีคำอธิบายใดๆนะครับ ผมไม่ได้เริ่มจากอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยครับ แค่วางมือถือก่อนนอน เดินหลังมื้อเย็น เขียนขอบคุณวันละข้อครับ แล้ววันหนึ่งนะฮะ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า ใจกลับมาอยู่ข้างตัวครับ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องสำเร็จนะฮะ แค่ไม่ทิ้งตัวเองไปวันๆก็พอแล้วครับ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่ายังไม่ไหวนะ แต่ก็ยังไม่อยากยอมแพ้ครับ ลองเปิดดูสักหน้าครับผม คุณอาจจะเจอสักหนึ่งประโยค ที่ทำให้คุณรู้ว่า เรายังมีพรุ่งนี้ฮะที่เบากว่าวันนี้ก็ได้ 49 Habits ครับ นิสัยง่ายๆ ชีวิตโคตรดีครับ ลองเปิดดูครับ วันไหนก็ได้ ที่คุณอยากเริ่มใหม่ แล้วเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและมีความสุขกว่าเดิมครับ ลุยกันครับ